The Truth เจาะลึกจริง
ม็อบ3กีบโหนรัฐประหารเมียนมา ปลุกมวลชนตีหม้อไล่เผด็จการ จับตาซ้ำรอยก่อความรุนแรงม็อบหน้าสถานทูตพม่า จากที่ก่อนหน้านี้ค่ะที่ได้เกิดการรัฐประหารที่เมียนมา และก็ได้ทำให้ประชาชนชาวเมียนมาได้ออกมาชุมนุมเพื่อต่อต้านการรัฐประหาร โดยกลุ่มของเยาวชนกะเหรี่ยงแดง และคนหนุ่มสาวผู้สนับสนุนพรรค NLD ประมาณ 200 คน ก็ได้พากันเดินไปตามถนนอินเส่งย่านตลาดวัวหรือว่าตลาดเลดัน เป็นตลาดสดขึ้นชื่อของย่างกุ้ง จากนั้นก็มีผู้คนมาสมทบอีกนับพันคน ล่าสุดค่ะ สถานการณ์ในประเทศไทยก็เกิดความวุ่นวายอีกครั้ง เมื่อทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้ประกาศนัดรวมพลในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 โดยได้ระบุข้อความค่ะว่า ม็อบ 10 กุมภารวมพลคนไม่มีจะกิน ตีหม้อไล่เผด็จการ พบกันที่สกายวอล์กหน้า MBK Center 10 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ราษฎรร่วมกับเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน ร่วมกันประกาศกร้าวว่าเราจะไม่ยอมทนอีกต่อไป ในเมื่อรัฐบาลประยุทธ์ยังคงเพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของประชาชน ปล่อยให้คนไทยอดตาย รับกรรมทั้งขึ้นทั้งล่อง งานก็ไม่มี เงินเยียวยาก็ไม่ได้ ทั้งที่ผู้ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมโรค ต่างออกมาเรียกร้องยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกันไม่เว้นแต่ละวัน รัฐบาลก็ยังแก้ปัญหาแบบขยักขย่อน ทำงานแบบขอไปที รัฐบาลแบบนี้มีไว้ทำไม เตรียมหม้อเตรียมไม้มาเคาะ ส่งเสียงตะโกนไล่เผด็จการในคราบรัฐบาลไร้ประโยชน์ด้วยกัน วันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณสกายวอล์กหน้า MBK Center ขอความร่วมมือทุกคนสวมหน้ากากเว้นระยะห่าง พกเจลล้างมือ ช่วยกันดูแลตัวเองและผู้ร่วมอุดมการณ์ให้ปลอดภัยจากโควิด -19 พร้อมกับติดแฮชแท็กม็อบ 10 กุมภา แฮชแท็กราษฎร ทั้งนี้ค่ะทางด้านของนายอานนท์นำพาก็ได้เปิดเผยว่า วันนี้อัยการนัดทั้ง 4 คน ในคดีชุมนุมเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2563 ส่วนนายพริษฐ์มีเพิ่มอีก1คดี คือคดีชุมนุมม็อบเฟสทั้ง2คดีได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้อัยการสอบพยานเพิ่ม เพราะพนักงานสอบสวนสอบแต่พยานฝ่ายผู้กล่าวหา ยังขาดฝ่ายผู้ต้องหา จึงขอให้สอบพยานเพิ่มเติมอีก 3 คน ซึ่งพยานจะให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับมาตรา 112 และมาตรา 116 ต้องรอดูว่าพนักงานอัยการจะรับหนังสือของเราหรือส่งฟ้องเลย ส่วนการนัดชุมนุมในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ไม่เกี่ยวกับคดีวันนี้ เพราะการนัดคดีถูกกำหนดไว้ก่อน ถ้าไม่ติดอะไรจะร่วมอยู่แล้ว เป็นการชุมนุมเปิดศักราช น่าจะมีผู้ร่วมเยอะอยู่แล้ว มีหลายเรื่องที่ต้องพูดคุย โดยเฉพาะการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล และคิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐขัดขวางแน่ ราษฎรเรามีความพร้อม เราเคยเจอสถานการณ์ถูกกดดัน ถูกปราบมาพอสมควร คิดว่าเราพร้อมรับมืออยู่แล้ว ทั้งนี้ไม่ใช่การโหนกระแสม็อบเมียนมา เรื่องประชาธิปไตยเป็นเรื่องสากล อะไรที่เราสนับสนุนได้เราสนับสนุน นายอานนท์ก็ได้กล่าวค่ะ ซึ่งก็ต้องจับตากันต่อไปค่ะว่า การชุมนุมในวันพรุ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น ทางกลุ่มของคณะราษฎรนั้น จะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง หรือจะเกิดเหตุความรุนแรงเหมือนม็อบที่หน้าสถานทูตเมียนมาหรือไม่ เพราะว่าเนื่องจากม็อบครั้งล่าสุดที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นม็อบที่3ย่านมิตรทาวน์หรือม็อบที่หน้าสถานทูตเมียนมานั้น ก็ได้เกิดเหตุความรุนแรงทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งหลายคนก็มองค่ะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการชุมนุมทั้งสองครั้งที่ผ่านมานั้น อาจจะทำให้มวลชนเข้าร่วมน้อย เพราะว่ากลัวในเรื่องของความปลอดภัย
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย